พูดเลยว่าขนตาตู่ soundtiss ปรับเซียนมาสคาร่าเฮ้ย สมแล้วที่เขาบอกว่าเป็นสูตร secret ถ้าอยู่ทั้งวันอะขนตามันจะยังงอนอยู่ไหม ถ้าเขาไม่สมคำเคลมฉันจะตัดคลิปจบตรงนี้เลย สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับใครไม่ติดแต่ soundtiss อีกแล้วนะคะ วันนี้ในที่สุดเราก็กลับมากับรายการลองให้ดู คือถ้าใครที่อยากให้เราลองอะไรเนี่ยคอมเมนต์มาบอกได้เลยเดี๋ยวแล้วถ้าสมมติว่าเราลองแล้วมันดีเนี่ยเราก็จะมาแนะนำให้ทุกคนเอง ซึ่งวันนี้นะคะเราจะมาลองมาสคาร่าตัวใหม่ของ KISSME ถ้าใครที่ไปญี่ปุ่นจะรู้เลยว่าแบรนด์ KISSME เป็นแบรนด์ที่ดังมากแล้วก็ hype มากๆในญี่ปุ่น ก็คือครองใจสาวญี่ปุ่นแล้วก็ตู่ soundtiss สุดๆ เพราะว่าอะไรเอ่ยดูค่ะ ความอนิเมะอนิใจเอ่ยใดมัน ถูกต้องสุดคือความการ์ตูนตาหวานเอยใดมาถูกต้อง แล้วถ้าใครที่อยากให้เราแต่งหน้าแบบน้อง KISSME มาบอกกันได้นะคะ เพราะว่าลุคนางจึ้งเกินเอาจริงฉันอยากแต่งมากลง TikTok เริ่มเรื่องนะคะทุกคนวันนี้สิ่งที่เราจะมาลองจะเป็นตัวนี้เลยกับตัว KISSME Heroine Make Lash Hype ใช้เป็นเบอร์ 01 นะคะ จะเป็นสีดำตอนนี้ทางแบรนด์ก็คือเอาสีดำเข้ามานะคะในประเทศไทย แล้วเดี๋ยวเราก็จะได้เห็นความสามารถของแท่งนี้ชัดด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นแปรง Hyper Lift Brush นะคะ มันจะเป็นแปรงยกขนตางอน 360 องศา จะช่วยเพิ่มให้ขนตาสวยแบบทรงพลังสุดๆพูดเลยว่าคำว่าทรงพลังไม่ปังจริงพูดไม่ได้นะจ๊ะบอกว่าอันนี้เป็นมาสคาร่าที่สมบูรณ์แบบที่สุดของ KISSME เดี๋ยวมาดูกันว่าจะขนตาของเราอยู่ไหม เพราะว่าขนตาตู่ตกมากขนตาสั้นขนตาหนัก คือมาสคาร่าอันไหนที่เอาอยู่ แสดงว่ามันเลิศจริง พูดเลยว่าขนตาตู่ soundtiss ปรับเซียนมาสคาร่ายกเลิกการ review มาแล้วหลายต่อหลายครั้งเพราะว่าขนตาฉันยกไม่ขึ้น <laughs> แต่ว่าขอให้ดูหัวแปรงเขาอีกรอบนะทุกคน คือหัวแปรงเขามันประหลาดมากจริงๆ คือมันเป็น 360 องศาแบบ Hyper Lift Brush นะคะ มันจะมีแปรงจิ๋วตรงหัวทุกคนเห็นป่ะ มันจะทำมุมแบบเฉียงๆนิดนึงอะตรงก้านก็จะเป็น brush แบบซี่ๆปกตินะคะ มันก็จะทำให้เข้าถึงทุกเส้นขนตาของเรานั่นเอง เดี๋ยวขอสวอชสีตรงแขนให้ดูก่อนว่ามันดำสนิทจริงไหม และนี่ก็สิ่งที่ฉันพยายามกวาดมาจากในแท่งนี้นะคะทุกคน เอามาสคาร่าออกมาอย่างพอดีมาก ฉันไม่สามารถสวอชให้เธอแบบชัดๆได้ แต่ว่านี่คือสีที่ได้นะคะ ก็จะเป็นสีดำแบบนี้เลย เดี๋ยววันนี้นะคะจะมาทดสอบความยาวความหนาแล้วก็กันน้ำให้ทุกคนดู เดี๋ยวฉันจะมาเทียบความต่างให้ดูแล้วก็จะมาปัดให้ดูนะจ๊ะ ทีนี้หน้าฉันจืดมากดิฉันขอเติมหน้าแป๊บหนึ่งนะทุกคน วันนี้เราจะไม่ได้แต่งหน้าแบบว่าเข้มมากนะคะทุกคน เพราะว่าอยากเน้นขนตา นี่อายแชโดว์นี่ไม่เข้มเหรอเนี่ย ไม่เข้ม ทุกคนช่วงเนี้ยฉันป่วยมา3 สัปดาห์ละดูแลสุขภาพคุณด้วยนะคะ หยุดตากฝน อย่าคิดว่าตัวเองเป็นคนแข็งแรง เพราะที่ฉันคิดแบบนั้นดิฉันป่วย3 สัปดาห์เลย จะบอกว่าขนตามันสำคัญมากนะทุกคน คือเวลาที่เราแต่งหน้าแล้วขนตามันปึ้งอ่ะ มันทำให้แบบสวย แล้วสมมติว่าวันไหนเราไม่ได้อยากให้ลุคมันดูเต็มมาก แต่ก็อยากมีขนตาอยู่การปัดมาสคาร่าให้แบบขนตามันสะพรึง โดยที่แบบอุ้ยนี่คือขนตาจริงเหรอเนี่ย มันสวยทุกคนแล้วมันดูธรรมชาติ อ่ะทำ dolly eye ทุกคนอันนี้สาระนะ ไม่เกี่ยวกับคลิปนี้เลย แต่ว่าล่าสุดอะอย่างที่บอกว่าฉันป่วยมา 3 สัปดาห์แล้ว แล้วฉันก็จมูกบวมมากทุกคน แล้วฉันก็เลยต้องไปหาหมอภูมิแพ้ อันนี้เรื่องของเรื่องคือจะพูดให้คุณเนยฟัง แต่ว่าถ่ายคลิปอยู่ก็เลยพูดให้คนดูฟังด้วยเลยละกัน คือฉันเป็นคนที่ต้องพ่นจมูกตลอดเวลา การพ่นจมูกอะฉันก็คิดว่าเฮ้ยเนี่ยล้างน้ำเกลือเสร็จปุ๊บพ่นเลยคือเลิศ สรุปหมอบอกว่า หลังจากที่เราล้างจมูกเราควรเว้นไว้สัก1ชั่วโมงแล้วค่อยพ่นจมูกเพราะว่าเวลาที่เราพ่นจมูกอะน้ำเกลือมันจะอยู่ในจมูกแล้วสักพักน้ำเกลือมันก็จะค่อยๆไหลไปเท่ากับว่าพอเราพ่นจมูกลงไปเลยอะมันก็จะไปติดอยู่กับพวกน้ำเกลือแล้วมันก็จะไหลรวมไปกับน้ำเกลือมันก็จะแบบไม่ค่อยได้ประสิทธิภาพเท่าไหร่แล้วฉันพ่นอย่างนั้นมาตลอดชีวิตหลังจากนี้นะคะทุกคนตั้งนาฬิกาปลุกหลังจากล้างจมูก1ชั่วโมงฉันจะค่อยพ่นจมูกทีนึงอุปสรรคของสาวภูมิแพ้ทุกคนนึกออกปะนี่สีตาจริงๆก็สีเดียวได้เลยแต่ว่าเดี๋ยวขอเติม glitter นิดนึงชีวิตเรามันติด glitter อยู่แล้วต่อไปขอปัดแก้มก่อนนะจ๊ะแล้วฉันก็ยังคงชอบปัดแก้มหน้าแก้มอยู่ตลอดไปเพราะมันทำให้ดูน่ารักไงทุกคนดูสิมันดูจะบูจะบีอะจมูกหน่อยนิดนึงนี่ให้มันดูน่ารัก หุยน่ารักสุดๆเขียนคิ้วนิดนึงนะจ๊ะจะบอกว่าเดี๋ยวนี้เรากลับมาเขียนคิ้วโค้งๆนิดนึงแล้วอะหลังจากที่เข้าวงการคิ้วตรงมานานแต่ว่าช่วงนี้ก็รู้สึกว่าชอบให้หน้าเต็งมันพุ่งๆขึ้นก็เลยกลับมาเขียนให้มันมีความโค้งขึ้นนิดนึงไม่อยากหวานเกินละแล้วแต่อารมณ์แล้วแต่ feel สุดๆแล้วก็เราชอบลงฝุ่นทับอีกทีนึงนะให้คิ้วมันดูฟุ้งขึ้นแบบไม่คมเกินไปปัดคิ้วเพื่อความละมุนตุ้นของหน้าใครเข้าวงการคิ้วอ่อนแล้วออกไม่ได้นะคะพูดเลยถึงแม้ว่าฉันอยากจะเป็นคนแบบคมขึ้นบ้างแต่ว่าการปัดคิ้วอ่อนเนี่ยมันทำให้ลุคของเรามันดูละมุนขึ้นจริงนะคะคุณพี่เรียบร้อยปัดมาสคาร่ากันแล้วเมื่อไหร่จะซูมกล้องออกทุกคนดูอึดอัดมากตอนนี้ก่อนปัดมาสคาร่าก็อย่าลืมดัดขนตานะคะทุกคนเอาแล้วขนตาฉันหลุดออกมาหนึ่งเส้นเป็นไงล่ะเห็นไหมเห็นหรือยังว่าขนตาอ่อนแอมันเป็นยังไง ค่อยๆงัดข้อมือขึ้นแบบนี้นะจ๊ะมาปัดมาสคาร่ากันทุกคน อู้ทุกคน ว้าวว้าวอุ้ยขนตาทิ่มตาแล้วอะตอนนี้มันงอนจนทิ่มหนังตาฉันอะอุ้ยทุกคนแล้วมันแบบมันมี feel จับช่อให้ด้วยแบบเบาๆนะเพราะว่าไอ้ตรงปลายเนี่ยมันเลิศเลยล่ะว้ายคุณพี่ อันนี้คือปัดหนึ่งครั้งนะคะเธอขนตาฉันเหมือนมีอันนี้เลยที่มันเป็นแมงมุมปากแล้วก็แมงมุมอะทุกคน <laughs> เดี๋ยวฉันลองปัดอีกครั้งหนึ่งให้ดูว่ามันจะเป็นก้อนหรือเปล่าอันนี้คือปัดทับอย่างทารุณไม่เป็นก้อนเลยทุกคนแล้วมันสวยมากเธอเหมือนติดขนตาที่มีกาวในตัวขนตาปกติไม่ได้มันไม่อินเทรนด์เฮ้ย ปัดขนตาล่างเลยดีกว่าถ้าเขาไม่สมคำเคลมฉันจะตัดคลิปจบตรงนี้เลยแต่มันจะได้ไปต่อค่ะคือสมคำเคลมจริงทุกคนเรามันเป็นคนชอบดัดขนตาล่างอยู่แล้วเพราะว่าเป็นคนขนตาตรงเกินเธอฉันเจอมาสคาร่าลูกรักอันใหม่แล้วฉันดีใจมากเพราะทุกวันนี้ใช้มาสคาร่าอันเดิมๆเลยเพราะว่าใช้ได้อยู่ไม่กี่ยี่ห้อคุณผู้ชมคะ ไม่ต้องติดขนตาแล้วคุณพี่เธอเห็นขนตาฉันไหมว่าจริงๆแล้วขนตาฉันมีอยู่แค่นี้อ่ะขนตาฉันมีแค่นี้ คือลดเกิน สมแล้วที่เขาบอกว่าเป็นสูตร Secret จริงๆ อันนี้ก็คือจะเป็น Glam Lash Formula เป็นสูตรแบบ Secret สุดๆ คือชีจะเป็นแบบ feel ฟิล์มเคลือบขนตาทีนึงแล้วก็มีสารบำรุง 12 ชนิดด้วย คือมันฮุกมันเป็นหมัดเด็ดของแบรนด์ค่ะ คุณพี่ มาเดี๋ยวฉันจะปัดอีกข้างหนึ่งนะคะ อันเนี้ยฉันให้เลยคะแนนความยาวผ่าน คะแนนความหนาผ่าน ต่อไปเหลือกันน้ำเดี๋ยวเธอมารอดูนะ แต่ว่าฉันขอแต่งหน้าให้เสร็จก่อน เธอจะให้ฉันราดน้ำตอนนี้ด้วยมันอาจจะใจร้ายเกินไปหน่อย สงกรานต์นี้ยังไงอ่ะคุณแม่เนี่ยมันใกล้จะถึงสงกรานต์แล้วเนี่ยอีกแค่ 6 เดือนเอง เนี่ย6 เดือนเธอใช้รอไปเลย คือชอบมากอ่ะไอ้ตรงปลายมันแบบมันเป็นซี่เล็กๆถี่ๆแล้วมันทำให้เราอ่ะมาจับช่อแยกช่อได้อะไรเงี้ยดูดิเลิศเลยล่ะ เลิศเลยล่ะนี่เห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะสะใจอ่ะคุณแม่เฮ้ย รู้ไหมลืมอะไรลืมทาปากทาปากแป๊บนะคะคุณผู้ชม เติมไฮไลท์ด้วยนะคะทุกคนชีวิตติดไฮไลท์เรียบร้อยจ้ะอันนี้ก็จะเป็นลุคที่ได้นะคะอันนี้คือเราไม่ได้กรีดอายไลเนอร์เลยเพราะเรารู้สึกว่าขนตามันปึ้งแล้วเราไม่จำเป็นต้องกรีดอายไลเนอร์ก็ได้ตอนเนี้ยแล้วก็เดี๋ยวเราจะขอไปใช้ชีวิตถ่ายงานอื่นก่อนแล้วเดี๋ยวฉันจะกลับมาทดสอบประสิทธิภาพของการกันน้ำเพราะว่าอยากรู้เหมือนกันว่าถ้าอยู่ทั้งวันอ่ะขนตามันจะยังงอนอยู่ไหมเรื่อยๆนะคะเดี๋ยวมาดูกันว่าหลังจากที่เราใช้ชีวิตเผชิญทุกอย่างแล้วขนตามันจะยังงอนเท่านี้อยู่ไหมเดี๋ยวกลับมาจ้า
Just make a move and break the tension.
มาแล้วทุกคนดูจากแสงที่เปลี่ยนไปนะคะก็คือมืดแล้วนะคะและผมที่เปลี่ยนไปเพราะไปถ่ายงานอื่นมาแล้วฉันก็กลับมาแล้วพร้อมกับขนตาที่ยังเปิ้งอยู่ค่ะฉันบอกแล้วว่าฉันเหมือนอิโมจิอันนั้นจริงๆมาทุกคนเดี๋ยวเรามาฉีดน้ำดูนะคะว่ามันจะกันน้ำจริงหรือเปล่าเขาบอกว่าเขาเป็นสูตรกันน้ำแบบ super class waterproof ก็คือกันน้ำได้เลิศกว่าเดิมอีกเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะจริงหรือเปล่า ทุกคนคะเดี๋ยวคนไม่เชื่อว่าหน้าฉันเปียก คุณผู้ชมคะยังไงล่ะอ่ะขยี้ด้วยอวด ฉันดึงแล้วนี่ฉันดึงให้เลย ไม่หลุดนะคะไม่ไหลเลยทุกคนเอาทิชชู่ซับยังไม่ติดทิชชู่เลยอะชัดแล้วนะคะทุกคนว่าเขากันน้ำกันเหงื่อแล้วก็ไม่แพนด้าจริงๆอันนี้คือ review ตามจริงทดสอบจริงทุกอย่างชอบจริงๆนะคะเขาบอกว่าต่อให้คนที่แบบหนังตามันอะไรเงี้ยก็เอาอยู่เหมือนกันสรุปนะคะทุกคน3ผ่านเลยทั้งความหนาความงอนความกันน้ำคือทุกแบรนด์ที่กำลังฟังอยู่ตอนนี้นะคะถ้าอยากให้เรามาลองทดสอบประสิทธิภาพก็เข้าได้นะคะแต่คุณต้องมั่นใจในศักยภาพของแบรนด์ด้วยเหมือนกันว่ามันจะปังจริงอย่างที่เคลมเพราะว่าถ้าไม่สมคำเคลมเนี่ยเราก็จะลาก่อน นะคะทุกคนถ้าใครที่ดูคลิปนี้แล้วอยากลอง KISSME Heroine Make Lash Hype สามารถซื้อได้ทางช่องทางออนไลน์เลยนะคะไม่ว่าจะเป็น Shopee Lazada รวมถึงร้าน Beauty Store ชั้นนำทั่วประเทศเลยไปลองกันเถอะทุกคนเขาทำถึงจริงๆเดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ตรง description นะจ๊ะทุกคนลองให้ดูครั้งนี้ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากเลิศไปบ๊ายบาย